เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปนะครับ ทบทวนความรู้ก่อนเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ข้อที่สองนะครับว่าแรง เอฟ หนึ่ง ขนาด เจ็ด นิวตันกระทำต่อวัตถุหนึ่งโดยมีทิศทางดังภาพครับ ถ้าต้องการให้แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุอย่างน้อยหนึ่งแรง แรงนี้ต้องมีขนาดและทิศทางเป็นอย่างไรครับ เราจะทำให้แรงลัพธ์เป็นศูนย์ได้ยังไงล่ะครับผม เราก็อาจจะดูจากข้อก่อนก็ได้นะครับผมว่าแรงลัพธ์ก็คือการที่แรงเนี่ยมันเอามาบวกกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าหันหน้าไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ แรงก็จะบวกกันแล้วก็มีทิศทางไปทางเดิมครับผม แต่ถ้าเกิดว่าหันหน้าออกจากกันแบบนี้ แรงที่บวกกันก็คือ จะเป็นการหักล้างกันระหว่างแรงซ้ายกับแรงขวานั่นเองครับผม แบบนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดไม่มีฝั่งไหนที่เป็นทิศทางเดียวกันก็คือจะเอามาบวกกัน อย่างเช่น เอฟ สาม กับ เอฟ สอง นี้ก็มาบวกกันได้เป็น เจ็ด นิวตัน แล้วค่อยไปลบกับอีกฝั่งที่เป็นแรงที่ตรงกันข้ามกันครับ ก็คือเอา เจ็ด ไปลบ หก ก็คือได้ หนึ่ง นิวตัน แล้วก็ชี้ลงล่าง เพราะแรงรวมด้านล่างเนี่ยมากกว่าแรงด้านบนนั่นเองครับ ข้อสี่นี้ก็เหมือนกันครับผม ก็คือชี้ขึ้นบนกับชี้ลงล่างครับ ก็คือเอาแรงด้านบนมาหักล้างกับด้านล่าง แล้วก็เหลือ สาม นิวตันนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้แรงลัพธ์เป็นศูนย์เนี่ย เราต้องให้แรงอีกฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ด นิวตันเหมือนกันใช่ไหมครับผม โดย เจ็ด นิวตันเนี่ยเราสามารถออกแบบได้อย่าง ไม่มีขอบเขตเลยนะครับ เราสามารถเอาแรงเล็กๆมารวมกันให้เป็น เจ็ด นิวตัน หรือสร้างเป็นแรงเดียว เจ็ด นิวตันแบบนี้เลยก็ได้ครับผม นี่ครับ ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับว่าแรงที่จะมากระทำเนี่ยต้องมีขนาด เจ็ด นิวตัน แล้วก็มีทิศทางตรงข้ามกับ เอฟ หนึ่ง ก็คือไปทางซ้ายนั่นเองครับผม สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้นี่เกือบพลาดแล้วเชียว